ตื่นเต้นรับฟรีที่เคสถึงสามสิบเอ็ด
ให้น่าสวัสดีค่ะ ก็รายการคอนได้ฉันค่ะ วันนี้จะมาจัดอันดับกุชชี่สามอันดับ
คุณต้องกล้าที่จะ
ไปสั่งอะไรเยอะแยะ
ตอนนี้หายังไม่เจอนะ
ก็ถึงว่าใช้เงินเยอะ
มันอยู่ไหนของกัน
จะเรียกพูดสั่งอะไรนะห้าร้อยสั่งอะไร
กล้องหน้าเด่นคู่ยี่สิบล้าน
บอกเครื่องปั่นจะต้องห้า
อันดับ
พิกเซล
ร้อย
อันดับที่สามนะคะ
ระบบ
นี่
วี ไอ Plus
จะเป็นตัวนี้เลย
Vivo Smartphone.
หมี นี่เห็นไม่รู้เห็นหรือเปล่า ไม่สโลนะ สโลน้อยที่สุดนะที่ไปผสมมาไม่แน่ก็คิดว่า ไม่สโลเลยก็ได้ อันดับที่สอง นี่นะลังแปดซีรีส์ กับกับ
มึงไปใส่สักคันดิวะ
เออจะมีเหมือนหัวเออ นี่นะ
ต้องสอน
อันดับที่สองนะจริงๆ คอมเมนต์ด้วยนะชอบไหนมากที่สุด
บอกแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งอันดับสุดท้ายแล้วนะคะ นี่เลย ลูกพับ มีหน้าตา
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
แล้วแดงไปถึงไหนกันแล้วนะจ๊ะ
เพิ่งเล่นแล้วเนี่ยเล่นแล้วเนี่ยยาก นี่นะลูกพับ
ไม่รู้เรื่องเลย
โตโยต้าคัมรี่
ถ่ายทอดสักเลย
นี่นะ
Oppo เอฟ วันเอส
ชอบไหน
ใช่ที่
จาก Oppo
คอมเมนต์ด้วยนะ
ไอ้โทรศัพท์มันจะไป
เครื่องดื่ม เอ็มหนึ่งร้อยห้าสิบ
ไหนใส่
นี่นะสโลมาก
ตัวอะไร
สวนน้ำซานโตรินีพาร์ควอเตอร์เวนเจอร์ หน้ากากโดรน
ยังไม่ได้ฉีดอันนี้เลยอะพ่อ ฉีดอันนี้ในห้อง ฉีดเรียกก่อน
บ้านนี้ ตัวเราไว้ทาง
ดีพีรพัฒน์
แก้ดินน้ำมัน
พี่พีเคฮะ ยังไงก็พี่แอนดี้
อย่าไปนอนสิ
ถ้าไม่ใช่แอนดี้เขียนพิมุก ทั้งหมดในนี้กระทืบผมได้เลย
ตอนนี้ดู The Masked Singer อยู่ก็เลยได้ยินเสียง
ถ้าไม่ใช่พี่พีเค อ่ะ
อันนี้เปลี่ยนโหมดฉากแล้วนะเปลี่ยนฉากแล้วนะ
ผมให้สองอาทิตย์ เอา
โอ้ โหทางหน้าจอเลยฉันไม่เห็นเลย
เห็นสิ แล้วหนูถ่ายคลิปอยู่อ่ะย่า
ที่ยากไม่เห็น
ก็หนูเห็นนะเห็นเกมเต็มเลยด้วย
หน้าจอไม่เห็นปั้นจอเลย
ขอต้อนรับกลับสู่รายการ The Masked Singer หน้ากากนักร้อง
แต่ใช่ป่ะละ
พออย่าเพิ่งขึ้นนะ
นานละ
มันไม่ได้กอดกันเลยวันเนี้ย
และนี่คือรอบ final นะครับชิงแชมป์ของกรุ๊ป C ระหว่างหน้ากากโดรนและหน้ากากมังกร
มีหน้ากากอะไรนะแล้วเนี่ย
เราได้ชมหน้ากากโดรนไปแล้วนะครับพลังเสียงของเขาในเพลงไทย
หน้ากากโดนกับหน้ากากมังกร
และตอนนี้ครับหน้ากากโดรนไป standby อยู่ข้างหลังนะครับเขาว่าถึงเวลาของคู่ต่อสู้เขาครับเดินเข้าเลยครับหน้ากากมังกร
อึ
ได้เปิดหน้าใครบ้างเนี่ยวันเนี้ย
ยัง
ไม่เห็นเนี่ย
ที่ว่าผู้หญิง
เวที The Masked Singer แห่งนี้ เส้นทางไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบ ต้องพร้อมเสมอ เพื่อการต่อสู้กับศัตรูที่เข้ามาได้ทุกเมื่อ
โอ้ย
ปะทะกันแต่ละครั้ง
เก็บดินน้ำมันเก็บดินน้ำมัน
จะไม่มีอ่อนข้อให้ใครทั้งนั้น
โอ้ยหนักสู้หนักสู้
อืม
โอ้โห ไม่ทำเป็นหนังไปแล้ววะ ทำดีทำดี
ชัยชนะทั้งหมดจะต้องสมบูรณ์แบบเพื่อให้เหมาะสมกับตำแหน่งแชมป์ของรายการนี้
โอ้โห สุดยอดโปรดักชั่น
พี่นุ้ยครับ แล้วพี่บุโกะครับหุ่นเนี้ยครับ
ไม่ได้บุโกะไม่ได้ หุ่นใกล้ๆแต่ว่าบุโกะไม่ร้องเป็นเพลงบุโกะจะร้องอย่างเดียว
<laughs>
เอาละครับคุณผู้ชมครับซุปเปอร์สตาร์คนนี้พร้อมอยู่แล้วนะครับ พร้อมมากด้วย และพร้อมที่สุดนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับหน้ากากมังกร
เดี๋ยวทำผ้าห่มให้ ตุ๊กตาที่รีวิวไปเมื่อกี้เลย เคล็ดลับคือใช้ดินน้ำมันเป็นก้อนๆไม่แน่ก็ใช้แป้งโดอุบนะ เป็นเป็นวงกลม
นางดูนางพญานะ
ใช้อะไรก็ได้นะแต่จะใช้อันนี้ที่ฉีก มันไปเลย
เฮ้ยแต่บอดี้มีสีส้มนะบอดี้ใช่นะเว้ยก๊อฟ
หน้ากากมังกรก็สูงมากเลยอะ
พี่ไม่เกรงใจไอ้หนุ่มแน่นอน
หลายคนก็มั่นใจขนาดนี้มาก่อนหลายทีแล้ว ผมเชียร์มากเลย
สำหรับรอบ final นี้นะครับหน้ากากมังกรจะใช้เพลงสากลครับ I Surrender จากซิลินดิออน โอ้ เพลงนี้จะสามารถทำให้เธอได้แชมป์ของกรุ๊ป C ได้หรือเปล่านะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับหน้ากากมังกร
แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดหรือ มีดที่สำหรับตัดดินน้ำมันกับแป้งโดมาตัดนะ ทำเป็นผ้าห่ม แต่ชุดต้องทำยากก็เลยไม่ได้รีวิว ตอนนั้นน้องมาแล้ว นี่ได้แล้ว แล้ว ทำทำไมมันดี จะตกแต่งลายมันก็ได้นะ ไปใช้ปากกาดินสอ ตอบลายกัน ตกแต่งลายเสร็จแล้วมาดูกันนะ โอเคตอนนี้ทำเป็น ลายก็ยังไม่เห็น ก็ห่มมาดิ
I know I can't survive another night away from you. You're the reason I go on, and now I need to live the truth right now. There's no better time. From this fear I will break free and live again in love. I know they can't take that away from me.
ไปยากจัง เฮ้ยตรงนี้ เออใช่นะก่อนแน่นอน อันนี้เอ๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็มาเลยนะ แล้วก็ให้มันมาให้ครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย โอเคแป๊บนึงนะเมื่อกี้กดผิด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะปิ๊งลิง ปลิงปลิง อ๋อ